โอ้สถานการณ์นี้มันพลิกผันเร็วมากเลยนะครับ ข่าวล่าสุดคือไทยกับกัมพูชาประกาศหยุดยิงทันทีเลย มีผลเที่ยงคืนนี้ หลังจากที่เอ่อปะทะกันมาหลายวัน ก็ทำเอาหลายคนแปลกใจเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเบื้องหลังความเร็วเนี่ยเอ่อมีจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ว่าการเจรจาหยุดยิงครั้งเนี้ยไม่ใช่แค่สองฝ่ายคุยกันเอง แต่ว่ามีตัวแทนจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็จีนเข้ามาเป็นสักขีพยานด้วย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลเลย ให้ต้องรีบหาทางออกร่วมกันให้เร็วที่สุด แล้วก็เป็นการหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่า มาดูข้อมูลจากคลิปวิดีโอที่เราได้มาวิเคราะห์สถานการณ์กัน ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งในสนามรบ เวทีการเมือง ใครได้ ใครเสียประโยชน์ แล้วมีอะไรที่เราต้องจับตาดูต่อจากนี้บ้างนะครับ
ค่ะ ถ้าให้เริ่มเลยสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมามาก ๆ ก็คือบทบาทของประธานอาเซียน อันวาอิบราฮิมนะคะ ที่เข้ามาเป็นตัวกลาง แล้วก็ไม่ใช่แค่เข้ามาเฉย ๆ นะคะ แต่สามารถดึงมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐให้เข้ามามีส่วนร่วมได้ อันนี้ถือเป็นการยกระดับบทบาทอาเซียนในวิกฤตระดับภูมิภาคแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักเลยค่ะ
โห นั่นเป็นมุมที่น่าทึ่งมากเลยครับ ปกติเราอาจจะมองว่าเอ่อกลไกอาเซียนอาจจะไม่ได้มีบทบาทนำขนาดนั้น ในการคลี่คลายความขัดแย้งแบบนี้เท่าไหร่ ทีนี้ถ้ากลับมาดูผลลัพธ์ในสนามรบจริง ๆ เนี่ย แหล่งข้อมูลที่เราวิเคราะห์มา ดูเหมือนจะค่อนข้างชัดว่า ในเชิงยุทธการแล้วเนี่ย ฝ่ายไทยดูได้เปรียบใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าวัดจากการรักษาพื้นที่แล้วก็การสูญเสียกำลังพลนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตมากกว่าฝ่ายไทย แบบว่ามีนัยสำคัญเลย อาจจะถึง สิบ เท่าได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถยึดพื้นที่เป้าหมายได้ตามที่ทางฮุนมาเน็ตเคยกล่าวอ้างไว้ก่อนหน้า ซึ่งในทางทหารแล้วเนี่ยก็ถือว่าฝ่ายไทยทำได้ดีกว่าค่ะ
ครับ แต่แต่ที่น่าสนใจคือ ถึงแม้ผลในสนามรบจะเป็นอย่างนั้น แต่ภาพที่ออกมาในเวทีนานาชาติ ดูเหมือนจะต่างออกไปนิดหน่อย คือฮุนมาเน็ตกลับได้รับความสนใจไม่น้อยเลยนะครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนว่าสงครามยุคใหม่เนี่ย มันไม่ได้วัดกันแค่ในสนามรบอย่างเดียวแล้ว แหล่งข้อมูลชี้ว่า แม้จะเพลี่ยงพล้ำทางทหารนะคะ แต่ว่าฮุนมาเน็ตก็สามารถใช้เวทีเจรจา แล้วก็การเมืองระหว่างประเทศเนี่ย สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีขึ้นมาได้ แสดงบทบาทผู้นำ แล้วก็ทำให้ดูเหมือนว่ากัมพูชาทัดเทียมกับไทยได้สำเร็จ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งในทางการเมืองแล้วเนี่ย อันนี้ถือเป็นชัยชนะของตระกูลฮุนเลยนะคะ แล้วแน่นอน อันวาอิบราฮิม ก็ได้เครดิตเต็มๆไปด้วยในฐานะผู้ประสานงานค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือมันมีทั้งผู้ชนะในสนามรบจริง ๆ กับผู้ชนะในเกมการเมืองแล้วก็เวทีโลก แล้วทีนี้หลังจากการหยุดยิงครั้งนี้ไปแล้วเนี่ยครับ แหล่งข้อมูลที่เราศึกษามา มีประเด็นไหนที่ยังน่าเป็นห่วง หรือว่าเราต้องจับตามองเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ก็มีหลายประเด็นที่น่ากังวลอยู่ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือท่าทีของผู้นำกัมพูชา โดยเฉพาะทางเอ่อสมเด็จฮุนเซน ซึ่งอาจจะไม่พอใจผลลัพธ์ที่ออกมาเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะหาทางสร้างแรงกดดัน หรือตอบโต้ในรูปแบบอื่นได้อีก
อืม ครับ ประเด็นต่อมาก็คือ เรื่องการทหารของไทยเราเองนะครับ เหตุการณ์นี้อาจจะกระตุ้นให้ต้องกลับมาทบทวนเรื่องงบประมาณ โดยเฉพาะกำลังทางอากาศ ที่ครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญมากๆ แล้วก็สุดท้ายคือ การหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ย มันอาจจะได้ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ นะครับ อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ความดื้อเงียบ หรือการยั่วยุเล็ก ๆ น้อย ๆ เกิดขึ้นได้เสมอทำให้ไทยก็ยังต้องคงความพร้อมในการเฝ้าระวังสูงสุดอยู่ค่ะ
ฟังดูแล้วแม้ว่าจะมีข่าวดีเรื่องการหยุดยิงออกมา แต่สถานการณ์มันก็ยังคงซับซ้อน แล้วก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ นะครับเนี่ย มีทั้งเรื่องการเมืองภายใน การเมืองภูมิภาค แล้วก็ความพร้อมของกองทัพเข้ามาเกี่ยวโยงกันหมดเลย ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะคะ ว่าการหยุดยิงที่เกิดขึ้นภายใต้แรงกดดันจากนานาชาติครั้งนี้ แล้วก็บทบาทที่ดูเหมือนจะแข็งขันขึ้นของอาเซียนเนี่ย มันเป็นสัญญาณของการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่การพักรบชั่วคราวที่รอวันจะปะทุขึ้นมาใหม่ เมื่อปัจจัยต่างๆ มันเปลี่ยนไป